สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ทักทายยามเช้าที่ชลบุรีนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แปดนาฬิกาแล้ว แดดจ้า แม่พาพี่ชันมาบ้านพ่อที่ชลบุรี นะจ๊ะ แดดแปดโมงเช้าก็แดดนะจ๊ะนะ ครับ แดดมากๆเลยดูแดด นะจ๊ะ เมื่อเช้ามาแม่ก็กินกาแฟ ซักผ้าหุงข้าวนะจ๊ะหุงข้าวแล้วก็ซักผ้าพ่อก็ซื้อกับข้าวหน้าปากซอยมากินนะจ๊ะแล้วก็ไปทำงานละ นะจ๊ะ เป็นบรรยากาศตอนแปดนาฬิกา ว้าวแดดอะ กอไผ่นะจ๊ะ เผื่อได้ใช้ประโยชน์ก็ยังไม่ตัดทิ้งนะจ๊ะ แม่ก็ทำมันเนี่ย ดายหญ้านะจ๊ะเอาจอบถางหญ้า ถางให้มันแห้งแล้วก็จะทำให้ให้มันแห้งแล้วจะแห้งแล้วก็จะเดี๋ยวใส่ต้นไม้นะจ๊ะ ก็มีกองนี่ ขวดเคิดยังไม่ได้ขายนะจ๊ะ ปลูกปลูกของไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่ามันมีปลวกข้างล่างมันเป็นปลวกเอาอะไรมาปลูกก็ปลวกกินหมด แม่ก็ปลูก กระชายขมิ้นอยู่กับขาก็ก็ได้รอดอยู่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมีชะอมเดี๋ยววันนี้จะตัดชะอม ตัดชะอมไปทอดใส่ไข่ตอนเย็นนะจ๊ะ อันนี้แม่ก็ปลูก กะเพรานะจ๊ะดาหญ้าออกแล้วก็กะเพราขา หัวมันไม่ใหญ่จะไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีขี้วัวมีอะไรเดี๋ยวก็จะพรวนดินแล้วก็ พ่อมารอบหน้าให้พ่อเอาขี้วัวมาใส่นะจ๊ะเนี่ย ชะอมอะไรพวกนี้นะจ๊ะขี้หมูขี้วัวมาใส่ กะเพรา ปลูกกะเพรามะกออันนี้ต้นมะปิงนะจ๊ะ มะปริงอ่าอ่าอ่า เจ้าของบ้านอยู่ยังไม่เกรงกลัวเลยไป หมาเคยได้กินนะจ๊ะมันก็เข้ามา จ้ะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต้นคูณต้นคูณนี้แม่ปลูกไว้ได้สามปีแล้วนะจ๊ะ ไว้ให้มันออกดอกแม่เอาเม็ดมาปลูก ก็เป็นบ้าปลูกต้นไม้อยู่ช่วงหนึ่งจ้ะ สองข้างเลยเนาะ อันนี้พ่อก็ตัดลงซะต่ำเลย ไว้ให้มันเป็นดอกสวยๆนะจ๊ะหน้าบ้านค้ำคูณค้ำอันนี้ บางเม็ดก็เพิ่งงอกแต่เดี๋ยวจะเอากลับบ้านนอก เอาไปปลูก ที่บ้านนอก เอออกไปเลย แน่ บึ้ เดี๋ยว นี่ก็จะเปิดประตูให้เพื่อนเข้ามานี่ นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้มะพร้าวมะพร้าวจะตัดทิ้งหมดนะจ๊ะ มันโตแล้วมันไปติดกำแพงเดี๋ยวแพงกำแพงพังนะจ๊ะไม่เหมาะ ตอนเราปลูกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะมัน พอมันโตแล้วน่าจะห้าปีแล้วมั้งแม่ปลูก มันไม่มีปุ๋ยมีอะไรมันก็ไม่มีน้ำมันก็ไม่งามนะจ๊ะไม่เป็น อันนี้มะม่วง ปลูกทิ้งทิ้งไว้อันนี้แก้วขมิ้นนะจ๊ะเดี๋ยวให้พ่อตัดยอดลง นะสองต้นเนี่ยตัดยอดไม่ให้มันสูงแต่มันโดนสายไฟข้างบน ก็จะประมาณนี้ปีที่แล้วมีเห็ดปวกขึ้นนะจ๊ะตรงนี้ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกัน เขากวาดเขาทำความสะอาดไปหมดมันน่าจะไม่มี ชะองชะอม ชะอม ซื้อมาตอนซื้อบ้านใหม่ๆนะจะประมาณสองร้อยเงิน น่าจะตกอยู่ประมาณกิ่งละสี่สิบบาทนะก็ปลูกล้อม ปลูก ตามกำแพงไปรอบบ้านเลยนะจ๊ะ ตะไคร้อะไรก็ปลูกแซมแซมทิ้งอันนี้ มะนาว แก้วขมิ้นแม่ก็ตอนกิ่งไว้นะจ๊ะเผื่อมัน ตอน ประมาณสามกิ่งสี่กิ่งเผื่อมันติดรากแม่จะเอากลับไปปลูกที่บ้านนอก นะจ๊ะ กิ่ง สามกิ่งเผื่อมันติดนะจ๊ะ เราก็จะ ไม่เคยตอนกิ่งมะม่วงนะแม่เพิ่งตอนครั้งแรก นะ แล้วก็เผื่อมัน ดูผลลัพธ์ก่อนถ้าเกิดว่ามัน มันติดมันอะไรก็จะทยอยตอนเรื่อยๆนะจ๊ะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์เผลอๆแล้วก็ถ้ามันได้ก็จะได้ขายด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อากาศร้อนจ้ะเดี๋ยวขอไปทำ กับข้าวก่อนครับ